สินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องของสินค้าและบริการกันไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสินค้าและบริการกันให้มากขึ้น โดยเราจะมาพูดถึงสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันของพวกเรากันค่ะ สินค้าหรือสิ่งของต่างๆล้วนมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราทั้งนั้นนะคะ โดยสินค้าและบริการที่ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเรา ได้แก่ อาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ นอกจากสิ่งจำเป็นที่พี่บอกไปแล้วนะคะ ยังมีสิ่งของและบริการต่างๆอีกมากมาย ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้น เรามาเริ่มสังเกตจากสิ่งรอบๆตัวของพลอยในวันนี้กันนะคะ ว่าได้ใช้สินค้าอะไรบ้าง เช้าวันนี้พลอยตื่นนอนแต่เช้าเลยค่ะ เมื่อตื่นขึ้นมาก็ได้เก็บที่นอนให้เรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันทำการแปรงฟันค่ะ พลอยก็ได้กินข้าวและเดินทางไปโรงเรียน ในวันนี้คาบเรียนแรกเป็นวิชาสังคมศึกษาด้วย พลอยได้เตรียมดินสอ ยางลบ สมุดเรียน และหนังสือเรียนมาวางไว้ที่โต๊ะค่ะ วันนี้คุณครูการดาบอกว่าจะสอนเรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้ ครูจะให้นักเรียนสังเกตสิ่งของบางอย่างนะคะ ให้นักเรียนทุกคนดูบนโต๊ะของนักเรียน แล้วตอบคุณครูสิคะว่า นักเรียนเห็นอะไรบ้าง
หนูเห็นหนังสือเรียนค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วคนอื่นล่ะคะ
บนโต๊ะผมมีดินสอกับยางลบครับ
หนูเห็นสมุดกับไม้บรรทัดค่ะ
เก่งมากค่ะทุกคน ส่วนที่โต๊ะของคุณครูก็มีปากกา และก็หนังสือด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันบอกอีกครั้งนะคะ ว่าสิ่งของบนโต๊ะที่นักเรียนพูดมาเมื่อสักครู่มีอะไรกันบ้าง
มีหนังสือเรียน ดินสอ ยางลบ สมุด ไม้บรรทัดค่ะ
เก่งมากค่ะ ส่วนที่โต๊ะของคุณครูก็มีปากกากับหนังสือนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคุณครูให้นักเรียนสังเกตสิ่งของเหล่านี้ทำไม
ไม่รู้ครับคุณครู ครูจะสอนเราเรื่องการนับจำนวนเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะนักเรียน นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือ สินค้าค่ะ
สินค้า
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆช่วยกันคิดหน่อยนะคะว่าสิ่งของรอบๆตัวของน้องๆ ที่เป็นสินค้ามีอะไรบ้าง และสิ่งที่เป็นบริการมีอะไรบ้าง ช่วยกันคิดคำตอบหน่อยนะคะ ที่น้องๆตอบมานั้นมีมากมายเลยใช่ไหมคะ สินค้าที่อยู่รอบๆตัวเราก็มีมากมายเลย อย่างในห้องเรียนของพลอยที่ครูการดา พลอย เพลิน และพัดได้บอกไปนะคะ ว่าที่โต๊ะนักเรียนมีหนังสือเรียน ดินสอ ยางลบ สมุด ไม้บรรทัด แล้วก็ปากกาค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือสินค้า สิ่งเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเราทั้งสิ้นเลยนะคะ เรามาให้ความหมายของคำว่าสินค้ากันก่อน สินค้าก็คือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองค่ะ ฉะนั้นหนังสือเรียน ดินสอ ยางลบ สมุด ไม้บรรทัด และปากกา ก็คือสินค้า เพราะสิ่งเหล่านี้เรานำมาใช้ประโยชน์ นำมาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในการเรียนหนังสือของเรา แต่ที่กล่าวมานี้น้องๆรู้ไหมคะว่า ในชีวิตของเรายังมีการใช้สินค้าต่างๆอีกมากมายเลย อย่างที่พลอยตื่นมาในตอนเช้า ได้อาบน้ำแปรงฟัน น้องๆรู้ไหมคะ ว่าทั้งสบู่ ยาสีฟัน และแปรงสีฟันนั้น สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสินค้าเช่นเดียวกันนะคะน้องๆ และที่สำคัญ สินค้าเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเราทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณครูคะ ถ้าสิ่งของที่จะต้องเป็นสินค้าได้นั้นต้องซื้อเท่านั้นใช่ไหมคะ
ไม่เสมอไปนะคะนักเรียน จริงอยู่นะคะที่สินค้าส่วนใหญ่เราจะมีการซื้อหามาใช้ แต่ว่าสินค้าบางอย่างเราก็ได้รับการแลกเปลี่ยนกันโดยที่เราไม่ต้องซื้อ จะขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ อย่างในสมัยก่อนเรามีการนำของมาแลกของกันมาก เพราะสมัยก่อนเรายังไม่มีเงินมาใช้ในการซื้อของ เราก็จะนำของไปแลกกับของแทนยังไงคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะครับคุณครู ที่สิ่งของแลกกับสิ่งของนะครับ
ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ อย่างสมัยก่อน เราจะเอาไข่มาแลกกับข้าวสาร เอาปลาไปแลกกับกะปิน้ำปลา หรือจะนำเสื้อผ้าไปแลกกับสิ่งของเครื่องใช้นะคะ การแลกเปลี่ยนแบบนี้เราจะพบมากในสมัยก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีการนำเงินมาสร้างให้มีราคาเพียงพอกับสินค้า เราจึงใช้เงินในการซื้อของได้นั่นเอง แล้วคุณครูจะถามอีกสักนิดนะคะ ว่ามีใครรู้จักการบริการบ้างไหมคะ
การบริการคืออะไรเหรอคะคุณครู
ก่อนที่คุณครูจะบอก เดี๋ยวให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้กับคุณครูก่อนนะคะ มีนักเรียนคนไหนเคยไปตัดผมที่ร้านทำผมกันบ้างไหมคะ
หนูเคยค่ะ
ผมเคยครับ
และมีใครเคยไปฝากเงินที่ธนาคารกันบ้างไหม
ผมก็เคยครับ
หนูเคยนำเงินไปฝากเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมคะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนได้เคยทำกัน ถือได้ว่านักเรียนได้ไปใช้บริการกันแล้วล่ะค่ะ
ที่เราไปตัดผม แล้วก็ไปฝากเงินที่ธนาคารน่ะเหรอครับ
ใช่แล้วจ้ะ เพราะการบริการคือการที่เรานำเงินไปแลกความพอใจกลับมา ทั้งการไปให้ช่างตัดผมให้ ไปธนาคารก็เพื่อให้พนักงานดูแลเงินของเรา ไปร้านตัดเสื้อก็ให้คนมาตัดเสื้อให้เรา โดยที่เราไม่ต้องไปทำเอง แต่เรานำเงินไปจ้างเขามาทำให้เรานั่นเองค่ะ มีใครลองยกตัวอย่างได้อีกไหมคะ
อ๋อ นั่งรถประจำทางค่ะ
เก่งมากค่ะ การนั่งรถประจำทางก็เป็นการที่เราจ่ายเงิน เพื่อให้คนขับรถพาเราไปยังจุดหมายที่ต้องการนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณครูเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นการบริการสอนหนังสือเพื่อให้ความรู้กับนักเรียนค่ะ
การบริการมีอยู่มากมายเลยนะคะคุณครู
อย่างที่คุณครูการดาได้สอนไปนะคะ ว่าการบริการก็คือ การนำเงินไปแลกเปลี่ยนกับความพึงพอใจ อย่างเช่น การที่เรานั่งรถประจำทาง ไปตัดผมที่ร้านทำผม นำเงินไปฝากที่ธนาคาร หรือว่าไปตัดเสื้อที่ร้านตัดเสื้อ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีบริการต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ เมื่อน้องๆได้เรียนรู้แล้ว ก็ลองนำไปแยกแยะดูนะคะ ว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นสินค้า และสิ่งใดบ้างที่เป็นการบริการค่ะ เมื่อน้องๆรู้แล้วนะคะ ว่าสินค้าและบริการต่างๆนั้น มีประโยชน์ต่างๆกับเราอย่างมาก ช่วยอำนวยความสะดวกให้ชีวิตเราสบายมากขึ้น เราก็ควรที่จะใช้อย่างประหยัด คุ้มค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
ถึงเวลาของกิจกรรมส่งท้ายในวันนี้ของเราแล้วค่ะ อยากรู้จังค่ะ ว่าน้องๆมีวิธีการใช้สินค้าและบริการอย่างคุ้มค่าวิธีไหนกันบ้าง ลองมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยนะคะ น้องๆก็พอจะทราบกันแล้วว่า สิ่งของต่างๆล้วนมีประโยชน์ทั้งสิ้น เราควรใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุด รู้จักประหยัด โดยการรู้จักการซ่อมแซมและนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ และยิ่งถ้าเราทุกคนช่วยกันแล้วล่ะก็ จะสามารถช่วยลดการใช้ทรัพยากรได้อีกเยอะเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ